สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่กินข้าวกับบูมครับผม
เย้
วันนี้กินราเมงเฮ้ย
สีสันแบบตัดกันนะ
โอเอสเค
สดใส
โอ เอส เค
เออชมพูฟ้า
แต่เป็นเด็กอาสัม นี่วันนี้เราจะพาทุกคนมากินราเมงนะทุกคนเป็นร้านราเมงที่ก็เรียกว่าค่อนข้างอยู่ในกระแสทีเดียว
ใช่แล้ว
ร้านนี้ชื่อว่า The Shoyu Stand นะฮะเป็นราเมงที่ขายเฉพาะตอนเที่ยงนะเว้ย
อืม อ่า
ตอนเพราะตอนกลางวัน สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามมั้งนะ
เราต้องจองไหม
ไม่แน่ใจ ไปถามมาแล้วร้านนี้ไม่ต้องจอง
อ่า <laughs> ง่ายขึ้น
เอ่อที่เราต้องถามว่าต้องจองหรือไม่ต้องจองเนี่ยเพราะว่าเชฟของร้านเนี้ยคือเชฟชินเชฟชินจัง
เออเขาก็
แห่งร้าน No Name Noodle นั่นเองใช่ก็คือไม่เขาไม่ได้ประจำอยู่ที่นี่แล้วเขาเขาใช้ทีมทำแล้วแต่ว่าเขาใช้บะหมี่สูตรของทางร้าน No Name Noodle เนี่ยที่ปกติจะขายแค่วันละ
ประจำอยู่ที่นี่ด้วยเหรออ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่า อืม
สามสิบสี่สิบ ชามเนี่ย
อืม
มาส่วนหนึ่งแล้วกันมามามาขายที่เป็นเมนู
อืม
standard ที่ร้านนี้
เขาบอกว่าที่ตอนนี้ที่
อ่า
No Name Noodle อ่ะ
ไม่ได้กินไม่ไม่ได้กินหรอก ไม่ไม่ได้กิน
เขาเขากำลังจะปิดซีซั่นหนึ่งไปเปิดซีซั่นสอง
หรอ
ใช่ก็คือซีซั่นแรกแบบโฟกัสน้ำซุปซีซั่นสองเขาได้เครื่องทำเส้นมาละ
เออ เออ
เส้นเราจะมีมากขึ้นเขาจะขายได้มากขึ้นหวังว่า
เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาจะขายเป็นคอร์สเลยเป็นคอร์สเมนูราเมงแต่อันนั้นเป็น
อ๋อ
story for another time
อ่า เออ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้เราจะพามากินราเมงแบบอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดเป็นฟาสสไตล์ฟาสต์ฟู้ดญี่ปุ่น
อืมอืมอืม
Japanese วันนี้สีสันของเสื้อผ้าเราสดใสมากๆสวัสดี
เรานัดกันเหรอเปล่า
เปล่ามันเขาไม่ได้นัดไง
เออ
เออ
หลายรอบแล้วนะ
ขึ้นขึ้นรถมาแล้วแบบทำไมพวกเราสีเหลืองขนาดนี้วะแล้วบูมมันสีฟ้าด้วยนะพี่
หลายรอบแล้ว
เออนั่นน่ะดิ
เฮ้ยแต่ละละร้านเขาแต่งสไตล์แบบรถเข็น รถเข็น
เดี๋ยวพาไปดู
เออดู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 เปลี่ยน
เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูพาไปดูร้านกันให้ดูหน้าร้านก่อนนี่เป็นไง Shoyu Stand ปะล่ะ
อืม
คือเขาตั้งใจทำเป็นแนว street food เลย
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนในรถเข็น
อ่า ใช่
รถเข็นราเมง
อืม คือเชฟชินที่ยืนลวกเส้นอยู่ข้างในเนี่ยนะฮะทุกคนคือแกเล่าให้ฟังเลยว่าคุณแม่เขาเนี่ยมีร้านขายรถเข็นร้านขายราเมงรถเข็น
อืม อืม
อยู่ที่เอ่อน่าจะฟุกุโอกะหรืออะไรสักอย่างแล้วก็เขาบอกว่าในในฟุกุโอกะเนี่ยไอการแบบไอรถเข็นขายอาหารเนี่ยมันเป็นธรรมเนียมมัน
ฟุกุโอกะ อืม เขาเรียกยาไต
เออยัดไตยัดไตใช่มันเป็นมันเป็นแบบธรรมเนียมของบ้านเขาเหมือนบ้านเราเลย
อ่า ยาไต ใช่ เหมือนสตรีทฟู้ดอ่ะเหมือนเหมือนรถเข็นหมูปิ้งอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็คือเขาบอกว่า
เออ
feel มันจะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะต้องแบบตรงรถเข็นเนี่ยมันจะต้องมีไอ้เคาน์เตอร์แบบนี้ด้วยเชฟชินบอกว่าเอาไว้ทำการบ้าน
อ๋อ
กลับจากโรงเรียนมายืนเขียนการบ้านอยู่ตรงนี้อ่าแล้วเขาก็บอกว่านี่ แล้วที่นั่งมันจะมี feel แบบเขาเรียกว่าอันนี้เรียกโนเรนก็คือเป็นแบบทำเป็นผ้าม่าน คือร้านมันจะดูไม่ไม่จริงจังอ่ะมันจะดูแบบชั่วคราวอ่ะก็เหมือนรถเข็นบ้านเราที่มันจะมีความชั่วคราว คือเขาตั้งใจทำให้มันดู
เออ
street food เลยนะทุกคนนี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงชื่อว่า
อ่า
The Shoyu Stand
อ่า
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
こんばんはสวัสดีครับเชฟชินเออสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ฮิซาชิบุริเดสเน
อ่าใช่ใช่ใช่ภาษาญี่ปุ่นเก่งมากโอ 久しぶりです
อ่า น่า อ่าเวลาปกติก็คือเราไม่ต้องเดินมาสั่งตรงนี้เรานั่งสั่งที่โต๊ะเดี๋ยวเขาก็จะมีทีมแบบยกไปเสิร์ฟให้ปกติ
อ่า อ่า
นะแต่ว่าเขาทำให้มันดูเป็น feel แบบได้อารมณ์ของ street food ญี่ปุ่น
เออ feel มันได้ดีนะ
เออใช่แล้วเขาก็บอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยร้านแบบเนี้ยกินได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเป็นแบบ
อ่า
family เป็นแบบมาคนเดียวมันได้หมดนะคือเป็นแบบ
เออ
quick eat มากินเร็วๆแล้วก็ไปเขาก็เลยเปิดแค่
ชิวๆง่าย
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะ last last order บ่ายสองครึ่ง
ๆอืม
รอสักครู่นะครับ
thank you ครับผม ผมต้องพูดถึงเมนูให้ทุกคนฟังด้วยเพราะว่าเวลาเรามาที่ร้านเนี่ยเขามีให้เลือกแค่สามเมนูนะ
อืม
มีคุโร ชิโร่
อืม
แล้วก็อาวะนะ
อ่า
คุโรนี่คือเป็นน้ำซุป Shoyu ซีอิ๊วน้ำซุปไก่แต่เป็นสต็อก signature ของร้านนี้แล้วก็ กุ๊กกุ๊กคืออะไรซุปซุปไก่อ๋ออ๋อใช่กุ๊ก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 แหม่เข้ามีพ็อปซะด้วย
เนี่ย
เป็นคนเป็นคนมีอารมณ์ขันนะ แล้วก็ชิโร่นี่จะเป็นซุปดาชิ
อืม
ก็คือปลาแห้ง
อืม
สาหร่ายคอมบุแล้วก็สุดท้ายจะเป็นอาวะอาวะจริงๆมันแปลว่านุ่มๆก็คืออันนี้เขาจะเสิร์ฟมาเป็นสไตล์คาปูชิโน่ที่แบบอยู่บนถ้วยกาแฟแล้วก็มีฟอง espuma อยู่ข้างบน
ราเมง
แล้วเขาก็เรียกว่าอาวะก็คือนุ่มๆไง
<laughs> อ๋อฟองแบบฟองนุ่มๆปุย
แล้วก็ ชองใช่แล้วก็คือแล้วก็คือเขาแปลว่าฟองมั้งเออแล้วก็อันล่างนี้จะเป็นโทริไพตัน
ๆเออ เออ
ก็คือเป็นซุปไก่ข้นๆแล้วก็ผสมดาชิลงไปให้นุ่มๆหน่อย
ซุปไก่
น่ากิน
นะคุโรชิโรอาวะ
เอาปะ
ถ้าเกิดมาก็สั่งให้ถูกชามหนึ่งละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับขึ้นอยู่กับว่าเอาท็อปปิ้งหมดเลยหรือเปล่ารวมถึงว่าร้านนี้เดิมทีมันคือร้าน
อืม
Friday เป็นร้านขายตรงตรงนี้เลยนะเป็นร้านขายชานม
อื
แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้เขาเขายกที่ให้กับ
ม เอาไปทำ
ร้านนี้เขาก็เลย
แต่ว่าขอขายด้วย
ขอขายชาเขียวด้วย ขอขายมันจะเข้ากันไงชาเขียวกับราเมงเราก็เลยสั่งมาด้วยนี่อ่าอันนี้เป็นมัทฉะเขาเรียกว่าโอคุมิโดริเป็น
เออ
ceremonial grade มาจากเกียวโตนะ
ไปกินมาเยอะแล้ว กินง่าย
นะกินง่ายอร่อยมันแบบว่าเขาเรียกอะไรอูมามิ
อืม
ไม่ได้ไปถ่ายรายการละนานเหมือนกันนะเราอะ
ใช่เลี้ยงลูกอยู่ <laughs> เลี้ยงลูกอยู่
เลี้ยงลูกอยู่ ลดน้ำหนักอยู่ในที่สุดก็ใส่เสื้อ Lady Jane ได้แล้ว ดีใจปะ
ดีใจมาก เหมือนได้เหมือนได้เสื้อผ้ามาใหม่แบบทั้งตู้อะ
เออ
ก่อนหน้านี้คือเป็นตู้ที่แบบปิดเอาไว้แล้วใส่ไม่ได้อะ
บอกคนดูดิว่าตอนนี้ Lady Jane มีโชว์รูมแล้ว
เดลี่เจนมีโชว์มานะคะนัดมาได้ แปะรูป
อ่า เดี๋ยวแปะแปะรูปโชว์รูมไว้ให้
<laughs> ดีดนิ้วให้ด้วย ดีดนิ้วให้ด้วย
อืมเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดใครนัดมาตัดเสื้อผ้าก็แวะมา แวะมาแบบ by appointment only
ใช่ค่ะ
ถามว่าทำไมถึง by appointment only เพราะว่า
ยังเลี้ยงลูกอยู่
พ่อแม่ไม่ว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเปิดทุกวันแล้วเดี๋ยวจะบอก
อืม มาเสิร์ฟแล้วครับทุกคนเมนูแรก นี่ Shoyu ราเมงนั่นเองอ่า Shoyu ราเมงเนี่ยทุกคนมันเป็นแบบว่า basic ราเมงที่ที่
อืม ราเมงทุกร้านประมาณนั้นนะเกือบเกือบทุกร้านแล้วกันนะเกือบทุกร้าน
กึก จริงๆว่าคือบางร้านมันก็จะไม่มีเลย
อืม
เช่นแบบสไตล์ฮากาตะมันก็จะไม่ขายมันก็ไม่ขายแบบ
อ่าใช่
Shoyu เลย แต่ว่า Shoyu ราเมงมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นราเมงโชว์น้ำซุปอะ
อืม
ที่แบบว่าเขาเขาจะแบบว่ามาอวดน้ำซุปที่มันดูใสๆดูเคลียร์ๆกัน อันนี้เขาบอกว่าทำจากซุปไก่นะที่ก็ตุ๋นเคี่ยวกันมา แล้วก็ใช้
อืม
Shoyu ก็คือซีอิ๊วที่เป็น
อืม
blend สูตรลับของเฉพาะทางร้าน เป็นเมนู
อืม
signature ของที่นี่ แล้วก็เป็นเมนูที่ขายดีที่สุด ตั้งชื่อเล่นว่าคุโระเพราะว่าคุโระแปลว่าสีดำก็ซุปสีเข้มก็เลยชื่อคุโระอ้าวทำไมไม่รอเลยอ่ะ
อืม น้ำดำ ใช่ ชิมชิมชิมก่อนไง
ชิม
เป็นไงชิมไหมอร่อยไหมเนี่ย
ชิมนิดนึง
<laughs>
ซุปมันเคลียร์มากอะเห็นเข้มเข้มข้นๆอย่างนี้นะแต่แบบใสเหมือนแบบเอาไก่มาคั้นน้ำอย่างนั้นอะแล้วเส้นก็ดีมากเส้นคือแบบมีรสชาติเข้าเนื้อเลยอะแล้วก็ความหนึบกำลังดีเออ
อืม เหนียวนุ่ม ประเด็นเลยประเด็นของร้านนี้เลย
เออ
พี่เจมส์เจ้าของร้านพูดให้ฟังอยู่เขาเปิดร้านเนี้ยเพราะคนไปจองร้านนู้นแล้วจองไม่ได้กินแล้วเขาก็เลยตั้งใจให้คนที่ไม่ทันจองอ่ะมากินร้านนี้
ผมจะได้ไง
walk in เข้ามาได้เลย แต่ก็มันก็มีจำกัดเหมือนกันหมายถึงว่าจนกว่าของจะหมด
อืม
ชิมหน่อไม้ยัง
ยังเลยยังไม่ถึงเลย
โห คือ texture ของหน่อไม้มันยอดเยี่ยม ปกติหน่อไม้มันจะไม่แข็งแข็งก็นิ่มเละไปเลย แต่นี่มันแบบว่ากรุบกรุบกำลังดี
แต่ว่าแต่ว่ากลิ่นหน่อไม้ยังยังเยอะอยู่นะ
อืมใช่ใช่แต่กลิ่นกลิ่นกลิ่นชัดกลิ่นชัด
อืม กลิ่นหน่อไม้ยังเยอะใช่กลิ่นชัด
เป็นไงยอดเยี่ยมป่ะ
ยอดเยี่ยม เจนชอบที่ซุปมันมีหอมแดงอ่ะ
เออ
คือเราเป็นคนชอบกินหอมแดงไง
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันแบบหวานหวานหอมหอมอ่ะ
เขาจะ เขาซอยใส่ลงไปป่ะเออ
อืมใช่ มันเป็นรสชาติของน้ำซุปที่ไม่เคยเจออะเพราะว่าเหมือนแบบพอมันมีหอมแดงเข้ามามันเป็นอีกกลิ่นหนึ่งอะทั้งที่มันอร่อยอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วพอเราชอบหอมแดงใช่ปะมันก็มีอีกแบบอีกรสหนึ่งที่ทำอร่อยอะ
เมื่อกี้เรากินเมนูร้อนๆไปแล้ว ต่อไปจะเป็นเมนูเย็นเลยบะหมี่เย็น ซึ่งก็คือชิโร่เขาบอกว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูน้ำซุปดาชิปลาแห้งนะฮะ
อืม
ก็ดูจากสายตาเนี่ย คือจะมีการใส่ตัวเปลือกส้มยูสุหอมแดง แล้วก็นั่นคือน้ำแข็งหรือเปล่าอ่ะ
ใช่น้ำแข็งเนี่ย
น้ำแข็งเหรอ
น้ำแข็งซุป
น้ำแข็งที่ทำจากดาชิเออ
น้ำแข็งที่เป็นน้ำซุปใช่
คือให้กินเย็นอย่างจริงจังเลย
จริงจัง
นี่โบยเกียป่ะเนี่ย โบยเกียรู้จักป่ะรู้จักโบยเกียป่ะ
แต่จริงๆมันเหมาะ มัน
ทุกคน
ไอ้บะหมี่เย็นอะบะหมี่
เออ บะหมี่อ่ะ
บะหมี่เย็น
อืม แล้วก็โปะมะนาวขึ้นมาข้างบนด้วยอ่ะ
แต่เอาจริงนะมันมันแบบเหมาะกับเมืองไทยมากเลยเนี่ยเอาจริง
คือเขาบอกว่าอยากให้กินได้ทุกสภาพอากาศ
อ่า
ร้อนก็กินได้ เย็นก็กินได้ ตัวนี้เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับหอมซอย แล้วก็ขิงสับด้วยนะ เผื่อว่าพอเราทานทานไปเนี่ย แล้วอยากจะเปลี่ยนรสชาติเนี่ย ก็สามารถเติมลงไปได้
อืม
แข็งให้มันเนี่ย
ชิม ชิมซุปก่อนเลย
อ๋อ
ชิมซุปก่อนเลย
ปลา
ดาชิ คัตสึโอะวาย
โอ้ย
ข้ามหัวเราไปเลยอ่ะ
โอ้ย
หืย หุยดีอ่ะ
เหมือนบะหมี่เย็น
อืม
อืมหนึบๆอร่อยดีนะดีดีนะเนี่ย
สว่าง สว่างสดใส โอ้ อืม มันคือบะหมี่เย็นแหละจริงๆแล้วอ่ะ
เหมือนกินเรเมนอ่ะ
เออ
บูมโคตรรักเส้นแบบนี้ว่ะ
อืม
แบบ
หนึบหนึบ
เออ
ลวกในหัว
เอาง่ายๆ
บางๆหนึบหนึบ
แข็งๆนิดนึงอ่ะอืม
อืม
รู้สึกว่ามันแบบ มันมี texture ให้เคี้ยวอ่ะ
อืม
มันไม่ได้แบบว่านุ่มละลายหายไปเลย เกินไปอ่ะ แล้วให้บูมไม่คิดว่ามันจะเข้ากันเลยนะ คือไอหมูชาชูเนี่ย คือปกติเราจะไปคิดว่าแม่งมันเหมือนกินหมูเย็นๆป่ะวะ
อืม
แต่มัน มัน
ได้มาก
มันได้อ่ะ มันเหมือนกินแฮม แฮมเราก็กินเย็นๆได้นะ
อืม
นี่มันก็คล้ายๆกัน หน่อไม้ก็ยิ่งก็เข้า ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกแยก แล้วไข่ต้มก็กินเย็นได้อีก ซึ่งไอการที่ไข่ต้มเขากินเย็นได้อะเขาต้องใช้ไข่คุณภาพดีมากเลยไม่งั้นมันมีกลิ่น
อืม
ทำไมอ่ะ ทำไมปกติ
ปกติเจไม่กินแบบบะหมี่เย็นอะไรเงี้ยเจชอบรู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบเส้นจืดๆกับน้ำเค็มๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ย มันไม่ใช่เลยอะมันไม่ใช่อย่างที่คิดไว้เลยตอนแรกคิดว่ามันจะยากอะมันเหมือนซุปซุปมันกำลังดีแบบไม่เค็มไป
แต่มัน เออ นี่มันแบบ มันแบบสดชื่นมา
อืมอืมอืม
ขับรถมาร้อนๆ แบบเดินมาร้อนๆนี่กินอันนี้มัน มันใช่นะ มันเข้ากับบะหมี่หน้าร้อนมากนะ มาแล้วนี
มาเร็วนะคร่ับหนึ่ง
เมนูอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่คืออาวะ โอ้
อุ้ย
โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ นี่ครับผมเป็นเมนู
อันนี้เขาให้ยกบูมนะ
อาวะนะครับ มีชื่อเล่นว่าคาปูชิโน่ราเมงนะนี่
ใช่ครับ
เมนูนี้ทุกคนเขาชื่อว่าคาปูชิโน่ noodle อาวะ
เอาอะ
นะซุปจะเป็นซุปโทริไพตันก็คือไก่แบบเข้มข้น
อืม
ข้างบนจะเป็นโฟม espuma ที่ทำรสชาติเป็นแบบ
อืม
original ของที่นี่ เขาบอกว่าอันนี้จะข้นๆเลยนะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่เข้มข้น วิธีกินก็คือคลุกเคล้าตัวโฟมและน้ำซุปเข้าด้วยกันนะฮะ
อ๋อข้างบนเย็นข้างล่างร้อนก็เลยเป็นอุ่นๆอ่า
อืม เขาบอกว่า เออใช่ อันนี้คือจะให้กินอุ่นๆ ตอนนี้ที่บูมได้กลิ่นนะคือทรัฟเฟิล
ใช่
นะ น่าจะใช่ น่าจะเป็นทรัฟเฟิล
กับเลมอน
มันมีหมูเป็นชิ้นๆอยู่ข้างใน
อยู่ในนี้เหรอ
เออ อ่ะเจน ตักมาชิม
นี่เหรอไอเนี่ยเหรอไอเนี่ยเหรอ
เจนตักเท่าที่อยากกินเลย เราว่าเธอรอด แต่ว่ากินเท่า
อร่อย
ได้ยินปะเธอ เธอว่าเรารอดปะ อุ้ยอร่อย <laughs> ไม่ให้กินแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งยังไม่ทันตักเลย
อยากจะให้ดูว่าข้างในอ่ะ มันหน้าตาเหมือนลาเต้เลยเว้ยทุกคน น้ำซุปมันแบบสีมันเหมือน
น้ำตาลอ่อนๆครีมครีมอ่ะ
มันเหมือน เออมันเหมือนกาแฟคาปูชิโน่อ่ะ อืมรสชาติ
ตอนแรกคิดว่าแบบจะแบบไม่ไหวเพราะเราไม่ชอบกินอะไรข้นๆใช่ปะ
อืม
แต่ว่ามันอร่อยนะ
เขาบอกเขาผสมตัวน้ำน้ำซุปดาชิลงไปหน่อยนึง ทำให้มันแบบว่าเจือจางจากความเข้มข้นมากๆ จะได้กินง่ายๆ เส้นอันนี้มันจะเป็นเส้นที่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเส้นเส้นเส้นหนา
อร่อย อันนี้คือเส้นเส้นที่เราคุ้น
เส้นหนาหน่อย
เส้นที่เราคุ้นเคย
ดูวิธีกินเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ ฮะ มันเนี่ยมันต้องถือมือซ้าย
ต้องอย่างนี้ฮะ
เออ
มีความเห็ดเห็ดนะอย่างที่บูมบอก
อืม อืม เผ็ด
เห็ดเห็ดอ่ะ
ทรัฟเฟิล แล้วก็มีหมูหั่นเต๋าๆอยู่ข้างในอ่ะกินแล้วมันมี
อืม
texture เคี้ยวๆ
ง่ายดิ
เพลินๆดี
แล้วมีท็อปปิ้งแยกไปอีก
บูมชอบที่เขาใส่มะนาวมา เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ มันจะรู้สึกว่ากลิ่นมันเลี่ยนเกิน
เรียน สิวพลชอบแน่ชามนี้
เออกำลังจะพูดเลยว่าศิวพลแม่งชอบชัวร์เนี่ย ศิวพลไม่ยอมมา ศิวพลอยู่ไหนรู้ไหม กินโอมากาเสะอยู่เนี่ย
มันนวะ มันนวะอยู่
เออ ยู ยูเมะ
ไม่คือคือนวะ
นวะหรือยูเมะ
แต่ว่า
อืม
พาที่บ้านแมนวะบอกว่านวะเริ่มหกโมงก็เราถ่ายสี่โมงถึงหกโมงก็ไปกินนี้ก่อนแล้วค่อยไปกินนวะดิ
เป็นไง อันนี้ก็ดีนะ
อร่อย
เนี่ย
นัวนัวแบบ
เออ มันนัวๆ
มันมัน
มันมันนัวๆ
เออ
คือถ้าเกิดชามมัน อันนี้เราแบ่งกันด้วยแหละ สองคนถ้าเกิดกินคน
อืมเออแต่ถ้าเกิดว่ากินทั้งชามอาจจะแบบ
กินคนเดียวน่าจะเหนื่อยหน่อย
อาจจะมันอืม
อืมแต่ถ้ากินแบ่งๆกันแบบนี้ก็ดีนะ
อืม
อืม
จริงๆแบบมาด้วยกันเราก็สั่งหลายๆอย่างก็ได้กินหลายๆแบบ
เออมาด้วยกันแล้ว แต่เราคิดว่ามันไม่ควรจะแบ่งๆกัน เพราะว่าเหมือนกับอันนึงอ่ะ เราเขา คืออันนึงอ่ะเขาเหมือนดีไซน์มาให้เรากินแบบหนึ่งคนน่ะ แล้วรสชาติมันครบกว่า มันเต็มที่กว่า
ถ้างั้นก็ฟาสมาเราก็ไม่ต้องกินอะไรเลย
ใช่ใช่ อาจจะต้องอย่างนั้นมากกว่า
มาหลายวันนะ
แล้วก็มา มาหลายๆวันก็
มาหลายๆวัน
เออ นะ ไม่ต้องรีบ เราไม่ต้องรีบ
เป็นแม่นานๆที่ออกจากบ้านไง
เออเขามันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ต้องจองข้ามวันข้ามคืน มาถึงเมนูจานสุดท้ายของวันนี้ครับผม นี่คือมาเซโซบะ อ่า เป็นเมนู seasonal นะ อันนี้มันจะมีอีกชื่อหนึ่งด้วยเขาเรียกว่าอาบุระโซบะ
อืม
ก็คือบะหมี่แบบคลุกน้ำมัน
อื
อ่าคือข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็น
ม
oil ผสมกับตัว Shoyu อะไรเงี้ย มีปรุงรสชาติของ oil มาแล้ว
อืม
แล้วก็กินคู่กับท็อปปิ้งต่างๆ ซึ่งก็จะมีทั้งหมูชาชู burn ไฟมานะ มีสาหร่าย มีต้นหอมสีขาวสีเขียว
อืม
มีหอมแดง แล้วก็มีตัวปลาแห้งป่น แล้วก็มีไข่แดงดิบอยู่ตรงกลาง
อืม
วิธีทานก็คือให้คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่ะเริ่ม
มันคือก๋วยเตี๋ยวคลุกอะ อืม อืม อืม
มันเหมือนราเมงผสมข้าวหน้าหมูมากเลยอะ
อืม เออ เออ
ข้าวหน้าหมูชาชูสับ
ข้าวหน้าหมูชาชูใช่ไหม
เออชาบูก้อน
แล้วแล้วก็แบบคลุกแบบชุ่มๆคลุกคลิกไม่ไม่ใช่คลุกคลิกแบบ
เออ
ชุ่มๆนิดนึงอ่ะเออ
เออ
คือรสชาติที่เขาที่เรากินเข้าไปแล้วได้ก่อนแรกคือรสของผงปลา
อืม
มันจะเป็นเหมือนแบบ มันจะมีความ smoke smoke นิดๆด้วยนะ เป็นผงปลาแห้ง แล้วอันนี้จะมาก่อนเลย แล้วค่อยจะตามมาพวกต้นหอม
ค่อยตามมาใช่
หอมแดงทั้งหลายนะ แล้ว แล้ว แล้วก็จะได้ texture ของเส้นที่มันแบบมีความนุ่มๆ
หนึบหนึบ
นันเป็นคนชอบกินแบบน้ำๆหรือแห้งๆ
น้ำน้ำ
เอาเป็นคนชอบกินน้ำๆ
อยากคนกินน้ำ
แต่เจนันชอบกินคาร์บ
และอันนี้พอได้ไหม
อันนี้ก็ได้แต่ว่าเราชอบกินแบบซุปๆอืม
น้ำๆมากกว่า ซดซุปไปด้วยมากกว่า อืม
ไม่แต่เจนว่าอันนี้แบบปกติเราก็ต้องกินน้ำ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 ใช่ป่ะเวลาแบบนึกถึงราเมงอ่ะอันนี้มันแบบมิติใหม่ดีอะอร่อย
เออมันมิติใหม่ดีอ่ะอืม
อืม
แล้วคือจะบอกว่าเขาเขาให้มายองเนสมาด้วยว่ะ
อืม อารมณ์มันเหมือนนั่นน่ะยากิโซบะ
คือ โอโคเออ โอโคโนมิยากิอ่ะ
โอโคโนมิกิ
อืม
อาบุริชาชูด้ง
อืม อืม มายองเนส ถ้าเกิดใครชอบ feel ทาโกยากิ
อยู่ในเนี่ย
แม่งแม่งใช่เลย ใช่เลยหัวอร่อยอ่ะ ดี ดีจริงๆ โอเคครับ กินเสร็จเรียบร้อย อิ่มมากเลยอ่ะ
อิ่มมาก
มีเมนูอยู่ไม่กี่เมนูเองนะแต่เราก็ต้องเลือกนะเราก็ต้องเลือกเอาว่าเราจะชอบเมนูไหนที่สุดในวันนี้
มันมีอยู่ให้สามอัน เลือกอ่ะ
นันตอบก่อนแล้วกัน นันไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยได้ตอบก่อนเลยนะ
ชิโอ
ชิโอราเมง
ไม่เอาราเมงไม่เอาราเมงก็อย่างที่บอกเราเป็นคนชอบกินราเมงมีซุป
อ่า น้ำซุป อืม
ราเมงมีซุป
ชิโร ชิโร่ฮะ
ชิโร่อันแรกอ่ะ
ไม่เออ
ชิ Shoyu
โชยุ
คุโรโช
เอาใหม่
หนูนั่น
นี่ก็เลยไปก็ยังไม่รู้เลย
นี่คือหนูกำลังจะขอคือเอ้ยพี่เต้นพี่บอมน้องขอเมนูหน่อยน้องว่า
เอาใหม่
น้องเริ่มไม่แน่ใจชื่ออันที่หนูจะเรียกแล้ว
เอาใหม่ อันเมนูแรกเมนูแรก
โชยุ
Shoyu
แล้ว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 บุมก็เอออตามไปจนไม่ได้คิดเลยว่ะว่าเออบุมก็บุมก็มึนเหมือนกัน
เราชอบอันเดียวกัน
สรุปก็คือ
โชยุ
โชยุ
ก็คือคุโระนะอันแรก
อ่า
อ่าอัน
เออ
อ่าอ่าอ่าอันแรกอันแรกอันแรกซุป
แรก สุปร้อน
อ่า
ร้อนๆใช่แล้วก็น้ำกลมๆอร่อย
น้ำซุปไก่
ซุปไก่ด้วยอร่อยอร่อยแล้วเส้นมันแบบกำลังดีอ่ะหนึบๆอ่ะเออ
ใส่ซีอิ๊ว เออใช่ใช่ใช่ แล้วมันเข้ากับเครื่องมันมันน่าจะเป็นอันที่กินง่ายและเข้าใจง่าย
ง่ายง่ายใช่
อืมกินง่ายสุด
ที่สุด
ใช่ใช่
อ่ะมีใครจะตอบเหมือนกันไหม
พี่ออมก็โชยุ
เรา
เหมือนกันทั้งคู่เลย
เหมือนกันพี่ออมก็ Shoyu
เราเราชอบที่ที่นี่มันใส่หอมแดงทุกเมนูเลยอะ
เออจริง
เราต้องชอบทุกเมนูปะ
ทุกเมนูอ๋อไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าชอบสุดคือโชยุใช่เหมือนมันทำให้น้ำซุปหวานขึ้นนิดๆเวลากินโดนหอมแดงเนาะอืมแล้วก็เส้นอร่อยหมูอร่อยอยู่แล้วตามสไตล์โนเน
เป็นคนเป็นคนชอบกินหอมแดงไง แล้วมันกินง่ายๆดีมันได้เรื่อยๆนะ
ใช่ กิมมิกเลยเหรอ
พี่ออมก็ชอบ Shoyu เหมือนกัน
อืม
คือที่ชอบ Shoyu เพราะว่าซุปมันค่อนข้างแบบเคลียร์ดีมากเลยอะ Shoyu ที่เนี่ยมันเคลียร์มากแล้วปกติ base Shoyu ที่อื่นที่เราเจออะส่วนใหญ่มันเป็นปลา
อืม ผสมไก่ผสมปลา
ไก่อะไรอย่างนั้นเออมันแต่อันเนี้ยคือมันแบบ
แล้วมันก็จะแล้วมันจะเค็มๆแล้วมันจะ
เค็ม
เออ
บางทีแบบเค็มแบบไม่มีมิติอ่ะ
ๆเออ ใช่แต่อันนี้มันอมหวานขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เค็มเกินปรับรสแล้วให้เข้ากับคนไทยแล้ว
อืม อืม เออ ใช่แล้วมันก็แบบซดน้ำจนหมดทั้งชามได้เลย
เออ ใช่ หมูก็อร่อยไข่ก็อร่อยท็อปปิ้งของของทุกอันอะ
ของทุกอันดีหมด
เออมันมันคืออันเดียวกันแหละ
เออมันคือมันเออมันเหมือนกันมันเหมือนกันใช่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 จริงแต่วันนี้บูมเลือกชิโร่
อร่อยท็อปปิ้งที่นี่อร่อย อ่ะ
ก็คือไอตัวน้ำอันที่สอง
อันใสอันที่สองที่เย็นเย็น
ซุปเย็นบะหมี่เย็นของเราวันนี้
อืม
บูมว่ามันพิเศษมากเลยว่ะมันพิเศษมากคือมันหากินไม่ได้ที่อื่นด้วยอ่ะมันแบบคืออันแรกก็ไม่ใช่ว่าจะหากินที่อื่นได้นะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนแต่ว่าอันที่สองนี่มันเปลี่ยนมิติไปเลยมันเหมือนแบบมันมันเป็นเมนูที่
แปลกใหม่ อืม ก็มีเย็นด้วย
เออบะหมี่เย็นน่ะมาก้อนน้ำแข็งซุปน้ำแข็งอ่ะเส้นของเขาของไออันเนี้ยมันมันดีมากเลยมันหนึบหนึบเด้งเด้งแข็งแข็งแข็งนิดนึงความแข็งแข็งนิดนึงแล้วก็แบบว่าเป็นคนชอบกินของเปรี้ยวอยู่แล้วนะ
หนึบเด้ง เออ
พอมันใส่มะนาวใส่ citrus ลงไปยูสุอะไรเงี้ยมันรู้สึกสดชื่นเข้ากับอากาศเมืองไทยมากๆรู้สึกว่าแบบถ้าเกิดออฟฟิศอยู่แถวเนี้ยจะเดินมาแล้วก็นั่งกินอันเนี้ยแล้วก็ไปมันแบบมีความสุขแค่คิดก็โอ้ดี
อืม ไม่ไม่แต่รู้สึกว่าถ้าถ้าเรามาแล้วแล้วแบบเราเลือกได้ชามเดียวนะอย่างที่บอกก็คงเลือก Shoyu ก่อนแต่ว่า
อืม ก็คงเลือกโชยุอืมใช่
สมมุติมากันสามสี่คนสั่งไอ้
ต้องใส่คาปูชิโน่
อืม
อันอื่นๆทั้งคาปูชิโน่หรือว่าชิโร่อะมาเป็นจานกลางแล้วก็แบ่งกันชิมก็ได้
อืม อืม เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าไอ้สองอันที่เหลือไม่อร่อยนะ
โอเค ไม่ไม่ดีใช่แต่เมนูมันมีมันมีสามอย่างไง
แม่งดีทุกอันเลย ใช่
เออ
สมมุติว่ามาทานตัว Shoyu บ่อยแล้วอะ
เออก็เปลี่ยนบ้าง
อาจจะไปกินตัวคาปูชิโน่นะรู้สึกว่าไอ้ตัวคาปูชิโน่มัน
ใช่ คาปูก็จะแบบ คนขึ้น rich ขึ้น
วันนี้อยากได้อะไรแบบแบบหนักๆนะมันมันจะแบบว่า
หนักหนักก็ได้
แต่เจนว่า
เต็มรสชาติอะ
ไอเมนู seasonal อะอร่อย
เอออร่อยบะหมี่
ถ้ามันมาอันแรกนะเราคงแบบ
ซอยจนหมดอ่ะ
enjoy มากเออเพราะว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนยากิโซบะในเวอร์ชันราเมง
โอ้
อืม
เออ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 แล้วมัน
แล้วเป็นคนชอบกินยากิโซบะ
ใช่
แล้วมัน
ท็อปปิ้งก็คือเป็นแบบรวมรวมความ
เลย
รวมฮิตรวมฮิต
อร่อยเออ
รวมฮิต
ไม่หรือเรา
มี
ความอร่อย
หรือเราก็สั่งคนละชามอย่างที่ชอบแล้วก็อันกลาง
สาหร่าย แล้วก็สั่งอันนั้นไว้ตรงกลาง
อันกลาง
เออแล้วก็แต่ละคนก็คือมามามากินกันแบ่งๆกันนะเออน่าจะดี
ก็ได้ เออ เออ ได้ได้
โอเคทุกคนก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับร้าน Shoyu Stand นะครับมีอีกนิดนึงก็คือนี่ใครอยู่แถวนี้นะแล้วอยากกินแต่ขี้เกียจมาที่ร้านเขามี
อืม
Delivery ด้วยสำหรับเมนูคุโระแล้วก็ชิโร่นะครับสั่งได้เฉพาะทาง ไลน์ แมน เท่านั้นนะฮะก็ร้าน Shoyu Stand
ใช่
นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในกินข้าวกับบูมนะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
บาย
ชินซัง บ๊ายบาย
อ่าขอบคุณครับบ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย